สวัสดี ฉัน Kyofu Akari เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างพิเศษ ก็เลยจะมาทำคลิป Fact About Me เริ่มจากชื่อ Akari นามสกุล Kyofu อายุก็เป็นความลับไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เกิดวันที่ 18 เดือน 6 ค่ะ ชอบกะเพราไก่คลุกมาก เพราะงั้นแล้วสามารถสแกน QR code ตรงกลางจอตอนนี้ หรือกดลิงก์ในdescription ได้เลยนะคะ อีภาษาที่พูดได้คล่องมีหนึ่งภาษา ก็คือภาษาไทย แต่ว่าถ้าที่พอพูดได้บ้างก็ภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวจะลองพูดภาษาญี่ปุ่นให้ฟังนะคะ
誰か助けて。
ชอบสีแดงค่ะ เพราะว่าพอเห็นสีนี้แล้ว ก็รู้สึกถึงการมีชีวิตนั่นเองค่ะ <laughs> อ้อแล้วก็เราน่ะ เล่นดนตรีได้ด้วยนะ ถึงจะไม่ใช่ของจริง แต่ก็พอจิ้มจิ้มได้บ้าง นั่นก็คือเปียโนค่ะ เดี๋ยวจะลองเล่นให้ฟังดูนะ สุดท้าย ความปรารถนาที่อยากให้เป็นจริง จริงๆแล้วก็เป็นจริงอะนะ อยากรู้หรือเปล่าแล้วว่าคืออะไรคำตอบก็ อยากมีชีวิตต่อไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้รับโอกาสมาแล้ว ไม่อยากจะกลับไปอยู่กับที่ที่แบบนั้นอีกแล้ว พอแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณวันนี้นะคะ ที่ทำให้ฉันได้รับโอกาสนั้นน่ะ <laughs>